คณะรัฐมนตรีเป็นผู้กำหนดนโยบายและเป็นผู้ใช้นโยบายอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้ว คณะรัฐมนตรีชุดนี้ประกอบด้วยสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง คนใน กับส่วนที่สอง คนนอก คนนอก ผมขอชม ด้วยความจริงใจครับ หลายตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีจัดได้ดีแล้วก็ถูกฝาถูกตัว แต่น่าเสียดาย ที่มีบางตำแหน่ง กลายเป็นตำแหน่งชักใบให้เรือเสีย หรือทำให้คณะรัฐมนตรีชุดนี้ กระดำกระด่างไป ความจริงผมเชื่อครับ ว่าท่านนายกก็คงพอจะ รู้อยู่แก่ใจ ดูได้จากอะไร ดูได้จากตอนที่ จัดตำแหน่งรัฐมนตรีในครม.ชุดนี้ ท่านนายกนำคนนอกมาเปิดตัวด้วยตัวเองทีละคนสองคน แล้วก็มาเปิดตัวเกือบจะเรียกว่าทุกคน ที่ผมก็เชื่อว่าเรียกคะแนนได้สำหรับรัฐบาลไม่ผิดนะครับ ไม่ได้ตำหนิอะไรท่านนายก แต่ว่าสำหรับบางตำแหน่ง นายกไม่กล้าเอาออกมา เปิดตัว แล้วก็เหมือนจะทำลับๆล่อท่อล่อล่อ ให้วิพากษ์วิจารณ์กันแต่สุดท้ายหวยล็อกก็ออกมาจนได้ นี่ก็คือคณะรัฐมนตรีชุดนี้สำหรับคนนอก แต่สำหรับคนใน ผมเข้าใจได้ครับผมเคยเป็นทั้งรัฐบาลหลายรัฐบาลแล้วก็เป็นฝ่ายค้านมาก็เคย ผมเข้าใจเรื่องโควต้ากลุ่ม เข้าใจเรื่อง โควต้าพรรคการเมืองผมไม่มีอะไรวิจารณ์ครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ขอพูด แล้วก็ขอชมท่านนายกว่านายแน่มาก ที่บอกว่านายแน่มากก็คือกล้าตั้งรัฐมนตรีที่แม้แต่รัฐบาลชุดที่แล้วก็ยังไม่กล้าตั้ง เพราะไม่อยากเสี่ยง ที่จะไปเดินตามรอย นายกเศรษฐา แต่เมื่อท่านตั้งแล้วท่านก็ต้องรับผิดชอบ แล้วก็ผมก็ขอให้คณะรัฐมนตรีชุดนี้ปฏิบัติภารกิจให้ดีที่สุด